คือเขาใส่ชุดบิกินี่แบบใส่ทุกคนน่ะแบบเราก็อยากใส่มั่งอะนะ
เราก็อยากใส่มั่งอะนะ
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีครับ หลังจากที่พี่ยิ้มนะครับได้เอาเจ้า Sport Rider นะฮะเข้าไปเที่ยวในป่ามา วันนี้ได้เวลาที่เราจะต้องมาบำรุงรักษาหรือว่าทนุถนอมเขานิดนึง วันนี้พี่ยิ้มจะมาเปลี่ยนอะไหล่ไม่ว่าจะเป็นพวกของเหลวตรวจเช็คช่วงล่างต่างๆ ที่นี่เลยครับที่ออโตมาร์ทครับทุกคน ซึ่งออโตมาร์ทนะครับจะเป็นห้างอะไหล่ที่แรกและที่เดียวในไทยเลยนะครับเปิดบริการ 7 วันเต็มเลยนะทุกคนเปิดขายทั้งหน้าร้านและทั้งออนไลน์เลยผ่านทาง Facebook และก็ LINE ที่สำคัญนะครับส่งทั่วไทยด้วยที่หน้าร้านเขานะครับมีบริการครบจบเลยนะครับสามารถเลือกอะไหล่และไปเปลี่ยนเองได้เลยหรือว่าจะให้ช่างที่นี่เปลี่ยนให้ก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้จะดูแบบของแบบเต็มๆเยอะๆเลยแหละ
เอาให้รถเอาให้มันดีอ่ะ
ก็ดีอยู่ใช่แต่ว่าเขาว่าเขาก็ไม่ค่อยซื้ออะไรเท่าไหร่นะเว้ยแต่เขารู้สึกไอ้เหี้ยทำไมรถมันหนักจังวะเฮ้ย กูก็ว่ากูซื้อกองใบเดียวมันหนักจังวะ ซึ่งสินค้าทั้งหมดภายในนี้นะครับก็จะมีแบรนด์ให้เราเลือกต่างๆนานามากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งแบรนด์แท้นะครับหรือว่าเทียบเท่าทั้ง 2-3 เกรดตามงบประมาณของพวกเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับพวกหัวเพลาเราก็จะมีพวก E1 นะมาทางนี้เลยครับ Eagle Eye ครับซึ่งเป็นแบรนด์ของทางเกาหลีทางที่ออโตมาร์ทเขาก็มีให้นะครับสามารถเลือกซื้อได้ตามงบประมาณของน้องๆทุกคนได้เลยมาเลือกได้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะอะไรแพงหรืออะไรมีทั้งหมดให้ทุกคนได้เลือกตามงบประมาณเลยครับนี่สวย รถล้อ เดี๋ยว บ้างมี10 ล้อเหรอพี่นี่มันล้อ10 ล้อ
ของ10 ล้อ
ไม่ต้อง
มันใหญ่สวยอ่ะ
โอ้
ขอสักชุดไม่ได้
โอ้นี่มันละครั้ง
และใครที่สนใจอยากจะขยายหน้าร้านผ่านทางแฟรนไชส์อูหรือใครอยากขายอะไรสามารถซื้อแฟรนไชส์หรือสมัครเป็นตัวแทนได้ที่นี่เลยครับที่ LINE @automart Facebook @automart.th นะครับและเบอร์ติดต่อ 020870077 หรือเอาง่ายๆเลยคลิกตรงนี้เลยดีกว่าครับง่ายสุดๆเลยครับไม่ว่าจะเป็น LINE แอดหรือ Facebook หรือว่าเบอร์โทรพี่ยิ้มทิ้งไว้ให้แล้วตรงนี้ครับผมใครอยากจะเอารถมาทำก็ติดต่อพี่ๆเขามาได้เลยครับที่ออโตมาร์ทไปแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูรถก่อน หน้าร้านเดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับติดถนนใหญ่เลยของดีซ่อนอยู่หลังกำแพง เลยธรรมศาสตร์รังสิตมาเพียง3 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ออโตมาร์ทครับทุกคนแนะนำเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับวันนี้ครับเรามาเป็นสุลต่านอยู่บนเรือยอชต์ส่วนตัวนะฮะแต่ว่าขึ้นเรือยอชต์แล้วอ่ะแต่งตัวธรรมดาไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ายิ้มเห็นอะไรบางอย่างเว้ยมาดูกันนี่ ชุดนี่นะครับอีพวกผู้หญิงนะฮะนี่ แบบส่องให้ดูก่อนไป นู่นพี่โบ อยู่นู่นคือเขาใส่ชุดบิกินี่แบบใส่ทุกคนน่ะแบบเราก็อยากใส่มั่งอะนะ
เราก็อยากใส่มั่งอะนะ
เราก็จะมาขโมยชุดพี่โบไว้ชุดบิกินี่พี่โบใส่ให้เป็นเพื่อนเขาดีกว่าดูว่าถ้าพี่ยิ้มเอาชุดบิกินี่พี่โบไปใส่เขาจะเป็นยังไงนี่ ชุดนี้นะฮะนี่เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่าว่าชุดไหนเหมาะ ทำคนเดียวไม่ได้เว้ยบนเรือมันโคลงเคงเดี๋ยวต้องหาแนวร่วมให้น้องเบนช่วยถ่ายให้พี่ยิ้มหน่อยไปเดี๋ยวไปเรียกพี่เบนกันดีกว่า
มันต้องบิดสะโพกมาเข้ากล้องเลยใช่ไหม
นี่ถ่ายงานให้พี่หน่อยเห็นเขาใส่ชุดบิกินี่กันแล้วพี่
บอกนะว่า
อยากแต่งตัวให้เหมือนเขาบ้าง ไปเดี๋ยวเป็นตากล้องให้พี่หน่อยอ่ะจัดมาพี่โบมันเอาชุดแบบ เซ็กซี่มาเยอะมากเลยนะ นี่มีกี่ชุดอ่ะ
โหเห็นบอกซื้อมา5-6 ชุดเลยนะ
5-6 ชุดเลยเหรอชุดไหนดีวะ เบนว่าพี่เหมาะกับชุดไหนอ่ะ เอ้ย2 ชิ้นเหรออันเนี้ย
ได้อยู่
ได้ไหม อันเนี้ย เราก็อยากมีเพื่อนนะล่ะเดี๋ยวก็จะใส่ <laughs> อันนี้ป่ะ
อันนี้ป่ะ
บ้าป่ะเนี่ย
เปลี่ยนตรงนี้แหละ
บ้าอะไรคนเยอะแยะอายตายเลย อยู่นี่นะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนออกมาให้ดูนะ
ได้เลย
One minute later.
พร้อมไหม
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย
ตาคนเนี้ยอนาถที่สุดทำไปได้
เดี๋ยวพี่ต้องคุมเสื้อผ้าไปเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนอันนี้โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้ว
บิวอย่าอ้วกนะ
เซ็กซี่มาก
เราไปให้ใต้กงเรือดูกันหน่อยดีกว่า
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
พี่ครับฮะเป็นไง
เป็นไง
อ๋อดูดีเลย
ดูดีเลย
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้น
ผมไม่เล็กนะครับ
โอ้โหเป็นไงเป็นเพื่อนเมียเดี๋ยวเมียอายไปหาพี่โบเอากล้องไปตั้งรับหาพี่โบ
พี่โบ ดูตัวอะไรเนี่ย
คือเขาใส่ชุดบิกินี่แบบใส่ทุกคนน่ะแบบเราก็อยากใส่มั่งอะนะ
เราก็อยากใส่มั่งอะนะ
ค่ะ เอาเห็นเป็นอะไรล่ะคะ
อะไรอ่ะ
เราไม่ชอบแต่ว่า
เดี๋ยวทำไม่ปิดแหนมเลยเหรอ หัวเห็ดเลยอ่ะ
FC ฝั่งนู้นทั้งเรือเลย
ตัว ของเขามาใส่ทำไมเขายังไม่ได้ใส่เลย
ถ่ายรูปกัน นี่ให้เป็นถ่ายให้เนี่ยแหมเหมือนมึงชอบ
แล้วดูตูดดิ
เนี่ย
หัวเราะข้ามเรือเลย
ยืน
กูไม่กินแล้วเนี่ย
มันจะติดเหลืองไหมเนี่ยคลิปเนี้ยแล้วดูตูดดิ
แม่งมาเป็นลำเลย
ไม่ใส่เกงไหนวะ
ไม่ใช่เรือนะไม่ใช่เรือนะที่เป็นลำ
เนี่ยถ่ายใส่คู่กับตัวไงนี่กล้องมาถ่ายอยู่ เอว
เขายังไม่ได้ใส่เลยชุดนี้ไปทอด
เอาถอดตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ยเบน พี่ไม่สวยตรงไหนอ่ะเบนพี่ไม่สวยตรงไหน
ลองถามน้องสาวกับแม่ซิว่ารู้สึกยังไง
เฮ้ยโอ้ยปิดน้อง อันนี้
อารมณ์ว่ะ อยากเตะคนอยากเตะคน
ให้ดูมัน
มันนะมันซีนะ
โอ้โห โทรศัพท์แล้ว
โอ้ย
สงสารไอ้แม็กอะ เห็นคลิปเลย
ไปแล้วเฮียมึง
ไอ้งั้นเต้นหนึ่งเพลง ตัว
อะไร
เขายังไม่ได้ใส่เลยดูดิขาดหมดแล้วว่า
ตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยตึงปี ยี่ห้อนี้
เขายังไม่ได้ใส่เลยชุดนี้เขาชอบด้วย
เหรองั้นแลกกันเขาใส่ชุดนั้นใส่ไปแลกชุดกันก่อนเร็ว
กูรู้เลยอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ
ฮะ
มาหนึ่งสอง สามไป
ดื้อ
สกูบี้ดูปั๊บ
ผมจะอ้วกเนี่ย
เต้นแกนดิ
แหม่มบ่อยแหม่มบ่อย แหม่มบ่อยแหม่มบ่อย
เป็นยังไงวะมันเป็นยังไงทำไมอ่ะเนี่ย shaming อ่ะแม่เนี่ย body shaming เรา
ตัวไปเปลี่ยนของเขาเลยเขาจะใส่ชุดนี้ตัว
อันนี้คืออะไร
อะ
อันนี้คืออะไร
3 1
ถ้าหากว่าข้าไม่ฆ่าเจ้า เจ้าก็จะฆ่าข้า เพราะฉะนั้นแล้วข้ามาเจอเจ้าข้าจะฆ่าเจ้า เดี๋ยวเจ้าจะฆ่าข้า
1 3 1 3
เจ็บนี้จำไปจนตายเจ็บนี้ไม่มีวันลืม
อ้าวไปให้ไปโชว์พวกพี่เขาหน่อยอ่ะ
ลูกพี่แหม่มโพแหม่มโพ
เขาจะออกเรือเนี่ยใส่เลยใส่เลย
เห็นใจไม่ได้ เห็นใต้กล่องแบบนี้มันมีอะไร เอ๊ะ
เต้นโชว์พี่เขาหน่อยอ่ะ
ต้องยั่ว
อยู่บ้านค่อยมีมากแตงโมมากส้มโอมากยมมาก
ไม่มีไม่เอา ได้ไปเปลี่ยนได้
ไม่เอาไม่ต้องแล้ว ไม่ต้อง
ได้เลยครับ
พอแล้ว
ได้เลย
เป็นไงคะพี่ เหนื่อยใจไหมมาลูกทัวร์ครั้งนี้
สนุกสนุก
แต่หนูเหนื่อยใจมากเลยเนี่ย ชุดเอามา5ชุดยังไม่ได้เปลี่ยนเลยดูพี่ยิ้มมันเอาไปถลุงแล้วทุกคนยิ้มมันเอาไปถลุงแล้วทุกคน ตัวไปเอาของเขามาใส่
ยำมัมเสียจริงอะน้องเอ๋ย
พี่หนูท้อง
แล้ว
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปไหนก็ไปไปโอ้โห
มึงรู้จักใส่เกงในบ้างไหม
ตัว
ก็ตัวให้เขาเปลี่ยนแล้วไง
มันพังหมดแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ใส่
ทำไมอ่ะ
มันยืดหมดแล้วตัวแล้วเขาจะใส่ยังไง อย่างอีกอย่างอีก พอปิดคลิปเลยไม่เอาแล้ว
เฮ้ยได้ยังไง ไม่ได้
ตัว
ไม่ได้
พี่
เนี่ย
ช่วยถีบมันตกลงไปเลยค่ะพี่
ถีบได้ไงน่ารักขนาดนี้ ถีบได้ไงน่ารักขนาดนี้
สวยวนไปค่ะ เดี๋ยวก็มาเองแหละ
วันนี้ครับเรามาอยู่ที่กระบี่ เราก็เลยอยากสร้างความเขาเรียกอะไรนะให้มันเหมือนกับภรรเมียเมียใส่ชุดแบบไหนเราก็จะใส่ชุดแบบนั้น
ไม่ใช่เขาว่าใส่ธรรมดาแต่ตัวมันไม่ใช่ชุดผู้ชายเข้าใจไหม
อ้าวทีพี่เจี๊ยบน่ะผู้ชายยังใส่เลย
พี่เจี๊ยบไม่ใช่ผู้ชายเขาแค่ตัดผมเหมือนผู้ชาย
มาดูนี่เหมือนกันเลยเห็นไหม ห้องไง
เป็นไง
ไม่
เหมือนตรงไหน
เจ้าหาเจ้าหา
พี่ชาติทำอะไรกับน้องชายพี่หน่อยดิ
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยปลาหมึกกูกำลังเข้ามึงไปเลยชุดเมื่อกี้ปลากูไปรอบแล้ว
เดี๋ยว
ถีบตกเรือนะ อย่า
อย่า
เดี๋ยวปลากำลังจะเข้า
ไหนครับพี่คะ ช่วยค่ะ
ไอ้สัตว์นักกินไม้นี่นะ
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยน
ทำไมอ่ะ
พอแล้ว
หมดแล้ว
ขอร้องขอร้อง
ชุดหมดแล้วด้วยเอาชุดไหนให้เอาชุดไหน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอามาซื้อมากี่ชุด
ไม่มีแล้วไม่
เอามาใส่ก่อน
มีแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเข้ามานะ
ไปไหนอะ
เอามาลงเรือหน่อยดิ
ไปไหนอะ
ใส่ครบทุกชุดเลย
ไปไหนพอแล้ว
จะดำน้ำเหรอ
ตัวเขายังไม่ได้ใส่เลยชุดเนี้ย ยิ้มอยากกระโดดน้ำ
ทำไมอ่ะ
จะโดดน้ำเหรอ
เขายังไม่ได้ใส่ชุดนี้ตัวอย่าโดดยิ้ม เขายังไม่ได้ใส่
เอานะ
ตัว
อะไรอ่ะทำไมห้ามเขาจังเลย
โอ้ทำไงก็ได้จับอีกตัวนี้ดิ
ทำอะไรนะ
ทำยังไงกับมันก็ได้
พอพอพอครับพอพอครับพอพอครับพอครับอย่าค่ะอย่าอย่าค่ะ อย่าค่ะ ตัวเห็นไหมเขามี FC แล้วแป๊บเดียวนี่ไงทั้งเรือเลยเดินทางปลอดภัยนะคะ
เล่นแป๊บเดียวเอง ออกมาเล่นน้ำแป๊บเดียวไม่รู้ของกลัวอะไร
พี่คะเล่นน้ำได้อีกนานเลยไม่ใช่เหรอคะรีบไปไหนคะ
อ๋อเอาตัวนี้ลงก่อน
อ๋อ
ตัวนี้ลงก่อน
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอคะ
อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้
อ่ะไหนบอกว่าอยากเล่น TikTok ปิดนมหน่อยปิดนม โป๊ะ
bye bye ค่ะ
ถ่าย TikTok ให้หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวถ่าย TikTok สิ
ไปหาเยอะไปหาเยอะไปหาน้องไปหาน้องสาวเนี่ยน้องสาวก็ถ่ายใส่ชุดแบบนี้เขาเซ็กซี่สวยมาก
ถูกไปค่ะ
เราเป็นพี่ชายเนี่ยเราจะยอมเขาได้ยังไง
นึงไงนึงไง
อยู่อะไรกันเลย ไม่ถ่ายไป
อยู่ด้วยสิคะ
ไปไกลๆไป
อ้าวมึงยังไม่จบอีกเหรอ
พี่สาว พี่สาวน้องสาว
ไปชวนแม่มาอีกคนนึงปะ
ใช่แม่อยู่ไหนเนี่ย
พี่สาวน้องสาวถ่าย TikTok ให้เขาหน่อย ถ่ายคู่ดีกว่าถ่ายคู่ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวให้โอน เฮ้ย
มันมากแม่ดีไม่ไหวดีไม่ไหวดีไม่ไหว
เฮ้ยกูสวยนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ชอบอีก
กูสวยเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นอะไรวะเนี่ยคลิป
เปลี่ยนอะไรจะอมเข้า
เออเห็นแล้วมันเหมือนตัวตนเลยอ่ะ
พอยัง
พอแล้วไปดีกว่า ฮะ กา
เดี๋ยวเอาเชือกไต่เรือให้
ไหนตายตายเจอกันใหม่พี่หน้านะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ